ฝนตกเช้าแล้วพี่น้องจวดจวดมาฮะ เยอะ อ่อนๆจวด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 ฝนสวดสวดมาบัดเดียว พี่น้องจ้า เห็นบ่นี่ เอาไปทำ pickle นะคะพี่น้อง ส้มผัก ฝรั่งเอิ้น pickle ผักดองนะ garlic mustard pickle ว่าซั่น พี่ดงนี้มีแต่อ่อนเลยนี่ ฝนตกมาสวดสวดสวดมาเปียกอยู่ได้หล่ะไม่ใช่ว่าบ่เปียกเด้อนี่ ดีนะใส่เสื้อกันฝนมานี่ ประเทศนี้ไว้ใจบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเห็นแดดจ้าๆอยู่สวดสวดมาบัดหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องเตรียมเสื้อผ้าเตรียมบูทมาให้พร้อม งั้นก็หนาวมันโดยไม่รู้ตัว ลาวเอาโลดนี่เห็นบ่นี่เต็มค่ะ ข่อยได้กระสอบหนึ่งแล้วยายแบมได้เต็มไป โอ้ยเขาบ่เด็ดเขาบ่เด็ดได้ทีละยอดเขาลาวเอาเลยเด้นี่โอ้ยตรงนี้อ่อนดีดีนี่ ตรงนี้ยอดอ่อนดีดีไม่กระแด้งไม่กระแด้งไม่แข็ง น่ะได้ยินเสียงไหม เห็นบ่พี่น้อง กรุบกรับกรุบกรับ ลาวเอาเลยลาวเอาเลย ซ้อมดอกอ่อนๆนี่กำลังแซ่บ ซ้อมดอกแล้วก็มีหน่วยหน่อยมันพร้อมนะกำลังแซ่บด้วยนี่ ลาวเอาเลยค่ะลาวเอาเลย อ่อนๆดีเด้อพี่น้องดังเปาะเปาะหักง่ายง่ายเด็ดง่ายง่าย เด็ดเปาะเปาะเลยนี่ ก็อยากไปพ้อไอ้ผักไอ้หยังก็ผักติ้ว ผักติ้วก็ผักไอ้ หยังวะเพิ่นว่าหยังฮึ ที่เป็นไอ้คือต้นปาล์มแหม ก็จำบ่ได้เด้นี่เห็นเขาเก็บใน YouTube กับเห็ดมอเร็วน่ะอยากได้อยากได้อยากพ้ออยากพ้อ ยังบ่พ้ออยู่ เสียงนกฮ้องจิ้ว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 อยู่นี่ ก็เต็มถุงเอาเด้นี่ นี่ ดูอ่อนๆซ้อมดอกอ่อนๆ อ่อน อ่อนหักเอาเลยพี่น้อง ผักตำแยนี่ปะอยู่กับผักตำแย มันปนอยู่ด้วยกันอันนี้เป็นดอกอ่อนหน่วยอ่อนแล้วก็แซ่บ แซ่บอีกแบบหนึ่ง เขาว่าตอนนี้ได้แซ่บก็ตอนมันอ่อนๆอยู่มีซ้อมดอกพร้อม แซ่บดีโอ้ยรองเท้าบูทแม่นหัวติ คือเป็นสีเย็นๆขาเย็นๆเท้า บรรยากาศพี่น้องจ้าคุณเป็นดงเป็นป่าอยู่พี่น้องเอ้ยหลายคักอีหลี พูนพูนอีกพูนพูนพูน อีกล้อหนึ่งเอาไปบ่หมดดอกพี่น้องไปดอง ก็สิมีโหลใส่บ่นี่ มันจะได้ไปซื้อโหลมาอีกติมาเก็บต่อเก็บเก็บพี่น้องเก็บเก็บ